อ้าวสวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมน้องผึ้งนะครับผม อ๋อขนเกสรเข้าไปแล้วครับผมเมื่อกี้ฮะ แสดงว่า เข้ามาอยู่แล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผม เมื่อวันอาทิตย์ผมมาดูยังไม่เข้าเลยนะครับ กล่องนี้เข้าแล้ว วันนี้วันศุกร์นะครับผม ได้5 วันผึ้งมาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่านะครับว่า ฝูงเล็กฝูงใหญ่ขนาดไหนนะครับผม โอ้โห โอ้เดี๋ยวเปิดไม่สนิทครับพอแล้วครับพอแล้ว โอ้โห นี่ เพิ่งมาอยู่นะครับผมเพื่อนๆน่าจะไม่เมื่อวานก็วันนี้แหละครับ สุดยอด โอเคครับผม